นิทานเรื่อง กุ๋งกิ๋งไปทะเล จะเป็นยังไงกันนะนิทานเรื่องนี้ วันหยุดสุดสัปดาห์ กุ๋งกิ๋งเริงร่า หน้าตาแจ่มใส เตรียมตัวพร้อมลุยเต็มที่ ไปเที่ยววันนี้ กุ๋งกิ๋งดีใจ เย้ จะได้ไปเที่ยวแล้ว กุ๋งกิ๋งดีใจมากๆเลย กุ๋งกิ๋งปลุกพ่อแม่แต่เช้า อย่ามัวขี้เซา รีบตื่นเร็วไว กุ๋งกิ๋งกระโดดไปมา พ่อจ๋าแม่จ๋ารีบไปรีบไป เร็วๆสิคุณพ่อคุณแม่รีบตื่นแล้ว เตรียมข้าวของไว้ในกระเป๋าหมู ชุดว่ายน้ำ สบู่ ผ้าขนหนูผืนใหญ่ ห่วงยาง เป็ดสีเหลืองอ๋อย ถังสีแดงใบน้อย อุปกรณ์เล่นทราย ออกเดินทางไม่รอช้า บรื้น บรื้น รถแล่นมา ถึงทะเลตอนสาย นั่นไง นั่นไง ชายหาด ทรายขาวสะอาด ทะเลสวย ฟ้าใส กุ๋งกิ๋งเห็นหาดทรายสวยงาม เปลี่ยนชุดว่ายน้ำ ลงทะเลเร็วไว เล่นน้ำสนุกสนานจริงหนอ ก็ห่วงยางลอยคอ มีพ่ออยู่ใกล้ เล่นน้ำจนเหนื่อยเมื่อยล้า แม่จ๋าหนูหิวท้องกิ่วตาลาย อาบน้ำกินอาหารอิ่มแปร่ ข้าวขนมคุณแม่เตรียมเอาไว้ให้ ยามบ่ายลมทะเลพัดเย็น กุ๋งกิ๋งเล่นว่าวสีสันสดใส ว่าวน้อยลอยไปบนฟ้า กุ๋งกิ๋งยิ้มร่าชอบอกชอบใจ ว้าว ว่าวสีสวยกำลังลอยอยู่บนท้องฟ้า กุ๋งกิ๋งชวนคุณแม่คุณพ่อมาช่วยกันก่อปราสาททราย ติดเปลือกหอยประดับประดา จนได้ปราสาทแสนสวยหลังใหญ่ จูงมือกันเดินเล่นริมทะเล ปูเสฉวนเดินเก เซมาเซไป เอ๊ะ นั่นปูลมออกจากรู กุ๋งกิ๋งย่องไปดู ปูลมใกล้ๆ กุ๋งกิ๋งเห็นขยะบนชายหาด ช่วยเก็บจนสะอาด ทิ้งใส่ถังใหญ่ เล่นสนุกทั้งวันฮาเฮ กุ๋งกิ๋งเที่ยวชายทะเล แสนสุขใจ เปลี่ยนเสื้อผ้า ล้างมือล้างหน้า ถึงเวลากลับบ้านแล้วล่ะ บายบาย นั่งรถกลับตาปรือเหนื่อยอ่อน ไปก่อนนะ ทะเลจ๋า วันหน้ามาใหม่ กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะพี่ทะเลจ๋า วันหน้าจะมาเที่ยวใหม่ บ๊ายบาย นิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งไปทะเล เรื่องมนฤดีทองกลอย ภาพนพดล กำจรไพศาล